การต่อสู้กันทางการเมืองครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟสายสีส้มที่ดินเขากระโดงและเรื่องใหม่เรื่องนโยบายกัญชา กลายเป็นเรื่องที่ทำให้กระแสความนิยมของพรรคภูมิใจไทยในเขตเมืองนั้น ลดต่ำติดดิ่ง คุณชูวิทย์ท่านได้เปิดเผยขบวนการ ที่สอบไปในทางการทุจริตจากโครงการรถไฟสายสีส้มช่วงที่สอง ช่วงที่หนึ่งจากมินบุรี มาที่ศูนย์วัฒนธรรม ช่วงที่สองจากศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางฝั่งธนนะครับ ช่วงที่สองจะมีการประมูลและคุณชูวิทย์ก็กล่าวหาว่ามีการล็อกสเปคและมีการจ่ายเงินกันที่ประเทศสิงคโปร์ ผ่านธนาคาร เอช เอส บี ซี ธนาคาร เอช เอส บี ซี ชื่อเต็มก็คือฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ H ก็คือฮ่องกง S ก็คือเซี่ยงไฮ้ บี ซี ก็คือ Bank Company ก็คือ ธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แบงก์ ซึ่งเป็นธนาคารที่ก่อตั้งขึ้น และมีสาขา ทั่วโลกเยอะมากครับ บอกว่ามีการจ่ายเงินกันถึง สามหมื่น ล้านบาทเงินทอนอะไรเป็นมากมายขนาดนั้น สามหมื่น ล้าน แต่ ถ้าถือเป็นเงินดอลลาร์ ก็ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำประมาณเก้าร้อยกว่าล้านเหรียญ เป็นเงินประมาณ สามหมื่น ล้าน ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้เปิดเผยซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่เรื่องรถไฟสายสีส้ม กับสายสีเขียวนี่ มันมีข้อขัดแย้งกันมานานแล้วสายสีเขียวก็คือ BTS ช่วงต่อขยายไปนะครับสมุทรปราการแล้วก็มีปัญหากันและกระทรวงคมนาคมก็ไม่เห็นด้วย ที่จะให้ ทาง BTS เนี่ย ได้ทำงานต่อ หรือ ไม่เห็นด้วยในเงื่อนไขที่ BTS เสนอ ซึ่งตอนนี้ยังคาราคาซังกันอยู่ จนกระทั่ง BTS นี่ออกหนังสือทวงเงินกลางอากาศประจาน เรียกเงินคืนจากกรุงเทพมหานครและกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็ยังไม่จ่ายนะครับเป็นหนี้กันเป็นหมื่นๆล้านนะ แล้วก็ปัญหาในขณะเดียวกันก็คือรถไฟสายสีส้มที่ผมบอกนี่แหละช่วงที่สองจากศูนย์วัฒนธรรมไปข้ามลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไปไปฝั่งธนนู่น ท่านทั้งหลายครับ เมื่อมีการเปิดเผยมาอย่างนี้ ก็ทำให้ เกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นในพรรคภูมิใจไทย และคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ขู่อีกว่า ผู้สมัครสส ภูมิใจไทยในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยจะสอบตกทั้งหมด และบอกเลยว่า พรรคภูมิใจไทยจะได้คะแนนในระบบบัญชีรายชื่อ ไม่ถึงหมื่นคะแนน เหมือนกับการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในกรุงเทพมหานคร ภูมิใจไทยได้คะแนนรวมทั้งสิ้น แปดพัน กว่าคะแนนนั่นหมายความว่าประชาชนในกรุงเทพมหานครนี่ ไม่มีใคร ที่จะเลือกพรรคภูมิใจไทยแต่วันนี้พอพรรคภูมิใจไทยได้พุทธิพงษ์บุญกันอดีตรัฐมนตรี ไอ ซี ที ซึ่งแต่ก่อนเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วย้ายมา อยู่พรรคพลังประชารัฐ ได้เป็นรัฐมนตรีดิจิตอล และก็ถูกคดี ต้องไปจำคุกทำให้หลุด การ เป็นรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็ตัดสินใจจะมีอนาคตของตนเอง ร่วมมือกับภูมิใจไทยในการที่จะปัก ธงก็คือ ให้ สสของพรรคภูมิใจไทยได้รับการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีวิวาทะกันระหว่างคุณชูวิทย์ กับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ลามไปจนถึงเลขาธิการพรรค ลามไปถึงครูใหญ่ของพรรคก็คือเนวินชิดชอบลามไปจนถึงเรื่องเขากระโดง ซึ่งตอนนี้เรื่องเขากระโดงเนี่ย สรุปสั้นๆก็คือ บ้านพักของคุณเนวินชิดชอบ บ้านพักของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ และบ้านที่ คุณอนุทินไปมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โรงโม่ สนามฟุตบอลสนามซ้อมฟุตบอลและสนามช้างเซอร์กิต สนามแข่งรถเนี่ยบางส่วน อยู่ในที่ดินซึ่งศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาจนถึงที่สุดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วว่าเป็นที่ดิน ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้ออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนไว้ และ คุณพ่อของคุณเนวินชิดชอบและศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยคือท่านกำนันชัยชิดชอบอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรนี่ได้ย้ายเข้ามาที่ดินบริเวณนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และได้ทำเรื่องขออยู่กับ อาศัยที่ของการรถไฟเพื่อเลี้ยงช้าง แต่กลายเป็นระยะเวลาต่อมาที่ดินบริเวณนั้นกลับเป็นที่ดินที่ออกโฉนด และไม่ใช่เพราะครอบครัวของตระกูลชิดชอบอยู่ในนั้นเท่านั้นนะครับ ยังมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตนั้นมากกว่า หนึ่งพัน สองร้อย ครอบครัว แต่ละครอบครัวก็มีที่ดินกัน บางคนหนึ่งไร่บางคนหนึ่งงานบางคนสองไร่บางคนสามงาน หนึ่งพันสองร้อย ครอบครัวที่อยู่ในที่ดินของเขากระโดงบริเวณที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่คนที่อยู่ในที่ดินนั้นมากที่สุด ก็คือตระกูลชิดชอบ มีบ้านของ ท่านเนวินชิดชอบท่านศักดิ์สยามชิดชอบและชื่อของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ไปอยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้นด้วยย้ายเข้าไปอยู่บุรีรัมย์มีสนามฟุตบอลด้วยมีโรงโม่ศิลาชัยด้วยมี ส่วนหนึ่งของสนามแข่งรถช้างเซอร์กิตด้วย ซึ่งตอนนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น จะต้อง เอาที่ดินคืนครับเอาที่ดินคืนก็คือเอามาเป็นของการรถไฟเลยหรือ ทำการตกลงกับผู้อยู่อาศัย ที่อยู่อยู่นั่นอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่เฉพาะตระกูลชิดชอบอย่างเดียวครับ พันสองร้อย กว่าคนน่ะ พันสองร้อย กว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องมาตกลงกับการรถไฟแห่งประเทศไทยในการขอเช่า ที่ดินการรถไฟซึ่งก็แล้วแต่นโยบายของการรถไฟแห่งประเทศไทย นี่ตอนนี้มันลามไปถึงเรื่องเขากระโดง ซึ่งเรื่องเขากระโดงนี่ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเป็นเรื่องที่เหมือนมันอยู่ในใจของครูใหญ่พรรคภูมิใจไทย การต่อสู้กันทางการเมืองครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟสายสีส้ม เรื่อง ที่ดินเขากระโดงและเรื่องใหม่เรื่องนโยบายกัญชา กลายเป็นเรื่องที่ทำให้กระแสความนิยมของพรรคภูมิใจไทยในเขตเมืองนั้น ลด ลงอย่างที่เรียกว่า ต่ำติดดินจนทำให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าตนเองนี่พรรคภูมิใจไทยถูกก่อวินาศกรรมมองว่าการพูดหรือการแฉของคุณชูวิทย์ซึ่งวันนี้เนี่ยจะพาเด็กเยาวชนนี่ไปตัดต้นกัญชาหน้าทำเนียบอีกเนี่ยพูดง่ายๆก็คือตีไปที่หัวใจของภูมิใจไทยนั่นคือนโยบายเรื่องกัญชาเนี่ยเอาประเภทว่า พังทลายกันต้องอาสันทางการเมืองกันไปข้างหนึ่งพูดอย่างนี้นะครับ ผมยังต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพูดก็ไม่ผิดครับ ตอนนี้ภูมิใจไทย กำลังเจอเหตุการณ์ politics sabotage ก็คือการก่อวินาศกรรมทางการเมืองก็คือต้องการที่จะทำให้พังทลาย ซึ่งคำว่าพังทลายนั้นถ้าเรามีความมั่นคงทางการเมืองไม่มีจุดอ่อนไม่มีบาดแผล การก่อวินาศกรรมทางการเมืองก็ทำไม่ได้ครับ ก็เหมือนการป้องกันการก่อวินาศกรรมเช่น ทำลายระบบสาธารณูปโภคทำลายเรื่อง infrastructure ทำลายระบบคมนาคมหรือทำลายระบบการปกครอง ถ้าการดูแลเข้มงวดกวดขันรักษาความปลอดภัยดีไม่ประมาทก็ไม่มีใครที่จะมาก่อวินาศกรรมหรือ sabotage ได้ ดังนั้นในเรื่องของภูมิใจไทยเนี่ย จึงสะท้อนให้เห็นชัดเจนครับว่ามีจุดอ่อนมีบาดแผลเยอะแยะขนาดคุณชูวิทย์พูดคนเดียวนะครับถือว่า ภูมิใจไทยวันนี้แทบละลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รถไฟสายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีส้ม เรื่องเขากระโดง และล่าสุดเรื่อง นโยบายกัญชา ก็ต้องดูครับว่าภูมิใจไทยจะลด ความเสียหายจากการถูกก่อวินาศกรรมทางการเมืองครั้งนี้ได้อย่างไร นี่คือภูมิใจไทย